สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ XD Gaming ทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์เรื่องการโดนทักผิดบ่อยนะครับ เฮ้ยสมศักดิ์หายไปไหนมาหาตั้งนาน
ที่
อุ้ยขอโทษครับ ทักผิดคนครับ
หายตัว
ทุกคนเคยมีใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งการทักผิดบ่อยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ แต่ที่เราถูกทักผิดบ่อยๆเนี่ย มันก็ดูแปลกใช่ไหมล่ะครับ ตอนที่ผมสั่งส้มตำข้างทางมากิน อยู่ๆก็มีเด็กมาจับแขนผม ซึ่งผมก็หันไปดูว่าเป็นเด็กของใคร แล้วเด็กคนนั้นก็เรียกผมว่า
พ่อพ่อซื้ออะไรมากินน่ะ
ฮะ ผมเนี่ยนะพ่อ สูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเองเนี่ยนะ พอผมจะเดินหนีเด็กก็จับแขนผม แถมจับแน่นด้วย ระหว่างที่เด็กจับแขนผมไม่หยุด อยู่ดีๆก็มีคุณป้ามารับเด็กไป ซึ่งผมก็ได้ไหว้เขา ซึ่งน่าจะเป็นป้าของเด็กคนนี้นะครับ แล้วคุณป้าก็บอกว่าเด็กคนเนี้ยขี้หลงขี้ลืมบ่อย ก็เลยคิดว่าหนูอ่ะเป็นพ่อเขา ผมก็ได้เข้าใจสิ่งที่คุณป้าพูดออกมา แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือ เด็กเขาไปเอาแรงมาจากไหนบีบแขนผมขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นลูกศิษย์ของบัวขาวนะครับ แล้วผมก็ได้หวัดดีคุณป้าอีกรอบหนึ่งครับ คลิปจบแล้ว นี่คือการพากย์เสียงครั้งแรกของผมนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดซับนะครับ เพื่อให้ถึง หนึ่งพัน ซับจะได้มีกำลังใจนะครับ